ร้อนร้อน
โอ๊ยรู้สึกร้อนจังเลย ฉันหิวน้ำจัง
ก็นี่ไง
ฉันไม่ชอบน้ำนี้ เราต้องหาน้ำอื่นกินกันดีกว่า
งั้นเราไปเซเว่นกันไหม
ไป
ไปดิ ไป พวกเธอเราจะไปเซเว่นอะไรกันไหม ตอนนี้เรามีนี่ด้วยไปทำตา
เธอเธอไปไหนกันอะ
ไปซื้อเซเว่น
ไปทำอะไรเซเว่นอะ
ไปซื้ออิชิตัน ไปไป กาโบดิกาโบ ชนกันเขาแล้ว ทำไมถึงเซเว่นสักทีไป
แยกแยก
เขาพูดชื่อมันไหมอะอิชิตันอยู่ไหนล่ะ นี่ไง
เจอแล้วอิชิตัน
เจอแล้ว มี มีอะไรบ้างอ่ะ
ใหญ่เลยอ่ะ
มีข้าวโพด มีลิ้นจี่ มีรสต้นตำรับด้วย แล้วก็มีน้ำผึ้งมะนาว
เอาอะไรเอาอะไร
เออ มีข้าวญี่ปุ่น
โออิชิเข้ามา
มีเย็นๆด้วยแหละ เอาอะไรก็ได้เอาอันนี้
โอ้ กินแล้วรู้สึกสดชื่นจัง ลุ้นแต่ iPhone อย่างเดียวเลยนะ ไอโฟนหก แล้วพวกเธอรู้ไหมว่าการทำงานของบริษัทอิชิตันเป็นมาอย่างไร เราไปดูกันดีกว่า
หลังวิกฤตอุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์ คนไทยจำนวนมากประสบชะตากรรมเดียวกัน ธุรกิจที่ลงทุนไปนับล้านล้านล้วนพบกับความเสียหาย หนึ่งในนั้นคือโรงงานอิชิตันของคุณตันอิชิตัน มีคนตั้งคำถามอยู่เสมอว่า ความเสียหายจะทำให้คุณตันรู้สึกอย่างไร สูญเสียกำลังใจแค่ไหน ที่สำคัญเราจะได้เห็นคุณตันและอิชิตันกลับมาได้หรือไม่ และเมื่อไหร่
ขอบคุณทุกกำลังใจ ผมและอิชิตันกลับมาสานต่อภารกิจตามคำมั่นสัญญาครับ
กลับมาเดินเครื่องผลิตอีกครั้งสำหรับโรงงานอิชิตันกรีนแฟคทอรี่ในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ ภายใต้งบลงทุนถึง สองพัน ล้านบาท หลังจากเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ทั้งนิคมและโรงงานถูกน้ำท่วมเสียหาย การกลับมาเดินเครื่องจักรครั้งนี้นำเอาเครื่องจักรมาลงใหม่ทั้งหมด และนำเอาเทคโนโลยีการผลิตระบบบรรจุเย็นแบบปลอดเชื้อมาใช้ เพื่อให้ระบบฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสเตอริไลซ์ สี่ วินาที แล้วลดอุณหภูมิแบบรวดเร็ว เหลือ สามสิบ องศาเซลเซียส ก่อนบรรจุขวด ระบบบรรจุเย็นแบบปลอดเชื้อ จะลดการใช้พลาสติกเพื่อทำการผลิตขวดน้อยลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และทำให้เครื่องจักรทำงานได้ต่อเนื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ส่งผลให้กำลังการผลิตของอิชิตันทำได้ สองร้อย ล้านขวดต่อปี และแบบกล่อง ยู เอช ที หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านกล่องต่อปี
เรื่องราวความพิถีพิถันของอิชิตันออร์แกนิกกรีนทีเริ่มตั้งแต่ปลูกชาด้วยวิถีธรรมชาติ ปราศจากสารเคมี เก็บใบชาเวลารุ่งเช้า พร้อมกับแสงแรกของวัน เลือกเฉพาะยอดชาสามใบบนเท่านั้น ใช้มือคนเก็บเด็ดทีละใบ ทีละใบ แล้วเข้าสู่กระบวนการผลิตในทันที เริ่มจากอบไอน้ำ นวดในจังหวะและน้ำหนักที่พอดี เราผึ่งใบชาในกระด้งไม้ไผ่ ตากในแสงแดดอ่อน แล้วพักใบชาไว้ในห้องควบคุมอุณหภูมิ เพื่อคงคุณค่าและรสชาติที่แท้จริง เลือกชงชาด้วยวิธีดั้งเดิม ผ่านน้ำร้อนถึงสองครั้ง เลือกที่จะใช้เวลามากกว่า โดยไม่เหวี่ยง ไม่แกว่งชารุนแรง เพราะจะทำให้น้ำชาขม น้ำชาที่ได้จึงมีสีทอง ใสบริสุทธิ์ สวยงาม กลิ่นรสหอมชื่นใจ ไม่ลืมที่จะปรุงรสชาด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ เติมความหวานด้วยน้ำผึ้งจากเกสรดอกไม้ เติมความหอมด้วยดอกเก๊กฮวย ปลอดภัย อุดมไปด้วยคุณค่า มากกว่าชาที่คุณเคยดื่ม ทุกๆหยดของอิชิตันออร์แกนิกกรีนที พิถีพิถัน ใส่ใจทุกรายละเอียด และชงจากใจ โดยผู้รู้จริงอย่างสุดฝีมือ เพื่อมอบชาเขียวที่พิเศษที่สุด ให้กับคนรักสุขภาพ และนักดื่มชาทุกๆคน อิชิตันออร์แกนิกกรีนที สุดๆ ชาจากใจ ชงสุดฝีมือ
ต่อไปนะคะจะเป็นกระบวนการดำเนินงานของธุรกิจค่ะ ซึ่งเราจะมาเริ่มกันที่วงจรค่าใช้จ่ายเป็นวงจรแรกนะคะ คือแผนกขนส่งจะทำรายงานค่าน้ำมันเพื่อส่งให้กับกิจการค่ะ ส่วนแผนกคลังจะทำใบสั่งซื้อวัตถุดิบให้กับกิจการ และกิจการก็จะทำการซื้อวัตถุดิบกับบุคคลภายนอก หรือผู้ขายภายนอกค่ะ ส่วนเจ้าหนี้จะทำการส่งบิลเรียกเก็บเงินให้กับกิจการ และกิจการก็จะจ่ายเช็คให้กับเจ้าหนี้ค่ะ กิจการจะทำรายงานและส่งให้กับแผนกบัญชีเพื่อทำการบันทึกนะคะ สำหรับวงจรค่าใช้จ่ายจะประกอบด้วยระบบจ่ายชำระหนี้ค่ะ วงจรที่สองนะคะ คือวงจรรายได้ค่ะ ซึ่งวงจรรายได้จะประกอบด้วยสองระบบ ได้แก่ หนึ่ง ระบบขายสินค้า และ สอง ระบบรับชำระเงินจากลูกค้าค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ระบบแรกนะคะ คือระบบขายสินค้า คือแผนกขายรับใบสั่งซื้อจากลูกค้า และส่งสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ ส่วนแผนกบัญชีรับรายงานการขายเพื่อจัดทำบัญชีค่ะ ส่วนระบบรับชำระเงินจากลูกค้า จะเริ่มที่แผนกบัญชีส่งบิลเรียกเก็บเงินให้กับลูกค้า ส่วนลูกค้าจะทำการจ่ายเช็คผ่านทางธนาคารค่ะ ส่วนธนาคารจะส่งงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคาร ให้กับแผนกบัญชีของกิจการเพื่อตรวจสอบความถูกต้องอีกทีค่ะ สำหรับวงจรสุดท้ายนะคะ คือวงจรแปรสภาพ ก็จะประกอบด้วยสองระบบเช่นกันค่ะ ได้แก่ระบบแรก ระบบเบิกวัตถุดิบ และสองระบบเงินเดือนและค่าแรงค่ะ ระบบเบิกวัตถุดิบ ฝ่ายผลิตจะทำการขอเบิกวัตถุดิบกับกิจการ และกิจการก็จะทำการตรวจสอบกับแผนกคลังวัตถุดิบ ถ้าวัตถุดิบมีเพียงพอ จึงจะทำการส่งให้กับฝ่ายผลิต แต่ถ้าวัตถุดิบมีไม่เพียงพอ จะทำการเสนอซื้อวัตถุดิบกับแผนกจัดซื้อ กิจการจะจัดทำรายงานต้นทุนให้กับแผนกบัญชีค่ะ ส่วนระบบเงินเดือนและค่าแรงนะคะ พนักงานทำบัตรลงเวลาให้กับกิจการและรับสลิปเงินเดือน ส่วนแผนกบุคคลจะจัดทำรายงานเวลาทำงานค่ะ ส่วนแผนกบัญชีนะคะ จะจัดทำใบสำคัญจ่ายค่ะ และกิจการก็จะจัดทำเช็คสั่งจ่ายแก่ธนาคารค่ะ
ภายใต้นโยบายการบริหารของอิชิตัน แน่นอนบริษัทต้องมุ่งมั่นในการพัฒนาให้บริษัทเติบโตและมีผลกำไร แต่ขณะเดียวกันเราต้องลืมไม่ได้เลยในการคำนึงถึงเรื่องของความสมดุลทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกหมายถึงเศรษฐกิจ สังคมและธรรมชาติ สังคมหมายถึงสังคมของพนักงาน สังคมภายนอกของลูกค้า ร้านค้า ธรรมชาติก็เหมือนกัน เราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเราจะไม่ใช้ธรรมชาติ แต่ขณะเดียวกันที่เราต้องใช้นี่เราพยายามต้องเกรงใจ เราพยายามใช้ให้น้อยที่สุด ก็ถ้ามีโอกาสเราควรจะใช้คืนด้วย ความสมดุลภายในหมายถึงคู่ค้าบริษัทและพนักงาน ถ้าคู่ค้าได้กำไรบริษัทได้กำไร พนักงานชีวิตลำบากก็ไม่สมดุล ถ้าคู่ค้าดี บริษัทไม่ดี พนักงานดี บริษัทก็อยู่ไม่ได้ ต้องคิดถึงความสมดุลคือร้านค้าคู่ค้าที่ขายของให้เราก็จะมีกำไรและมีสุขภาพดี บริษัทก็ทำธุรกิจดีได้มีกำไร พนักงานก็มีรายได้ดีสุขภาพดี การที่บริษัทจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนี่แน่นอนคือทำงานเป็นทีม ทีมที่ผมพูดถึงไม่ได้หมายถึงทีมเฉพาะทีมของบริษัท ทีมนี้หมายถึงคู่ค้าบริษัทและพันธมิตรของทางธุรกิจ เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน อิชิหมายถึงหนึ่งแต่หนึ่งที่ผมพูดถึงนี้ไม่ได้หมายถึงยอดขายอันดับหนึ่งแต่เป็นหนึ่งที่เป็นที่หนึ่งทุกๆคนเราต้องมีการแบ่งปันซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกัน สามารถทำให้เราอยู่ด้วยกันได้อย่างยั่งยืนครับ วันนี้ครอบครัวอิชิตันก็เติบโตขึ้น มีสมาชิกมากขึ้น อิชิตันจะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของสังคม เป็นตัวอย่างเล็กๆที่ทำธุรกิจพร้อมกันแบ่งปัน ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนอิชิตันด้วยดีมาตลอด และยินดีต้อนรับเป็นหนึ่งในครอบครัวของอิชิตันครับ ขอบคุณมากครับ
รหัสอิชิตัน แจก ไอโฟน ใหญ่ทุกวัน วันนี้ถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
อยากได้ไอโฟน
เฮ้ย ทำอะไรอะ ฝาล่ะ
เราอยากได้ iPhone
ดีนะ
ฉันก็อยากได้นะ
ฝานี้ยังไม่ส่งใช่ไหม
ส่งไปแล้ว ส่งหมดแล้ว
น่าเกลียดมาก
เหลือฝานี้
ส่งซ้ำ ส่งซ้ำได้ไหม
เหลือฝานี้
ฝัน
คนละแบรนด์แล้วมั้ง
ไม่มีรหัสอ่ะ ไม่เอา
iPhone แปด